คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ประมวลภาพกิจกรรมตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาของคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เริ่มต้นด้วยงานเทศกาลอาหารพื้นบ้านและการแสดงพื้นถิ่นของจังหวัดสุพรรณบุรี ณ คุ้มขุนแผน วัดแค อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอต่างๆ การประกวดอาหารพื้นบ้าน งานนี้สตรีอำเภอเมืองของเราก็ได้แต่งชุดไทยไปร่วมงานกันอย่างสวยงาม โครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพสตรีด้านเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ศาลาการประเรียนวัดโพคอย หมู่ที่สอง ตำบลท่ารหัส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุพรรณบุรี ขอแสดงความยินดีกับคุณอุศนีโคสิทธิสกุล ที่ได้รับรางวัลแม่ดีสตรีของชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนื่องในงานวันสตรีไทย ในวันพุธที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom Impact เมืองทองธานี
สวัสดีพี่น้องสตรีทุกท่าน ดิฉันนางอุศนีโคสิตสกุล ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี การจัดงานรวมใจสตรีศรีเมืองสุพรรณครั้งที่ สิบแปด เป็นการแสดงถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องสตรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีของเรา และยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยราชการหลายภาคส่วนในวีดิทัศน์ที่พี่น้องจะได้ชมเป็นการเดินทางการประชุมสัญจร เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ในเรื่องอาชีพอาทิเช่น การทำสร้อยคอสร้อยข้อมือ การทำพัดจากกระดาษ เป็นการต่อยอดจากวัสดุเหลือใช้ในบ้าน ก่อให้เกิดมูลค่าและราคา ทำให้สามารถสร้างเป็นอาชีพได้ การเดินทางเพื่อเยี่ยมผู้ยากไร้ในตำบลต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่พวกเราสตรีเมืองสุพรรณบุรีห่วงใยและเอาใจใส่
งานฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่าย กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงแรม สองพันบุรี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี งานทอดกฐิน ณ วัดอุทุมพราราม หรือวัดไผ่แขก ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด งานประชุมสตรีตำบลท่ารหัส ณ วัดมเหยง ตำบลท่ารหัส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิธีเปิดงานประจำปีวัดไผ่แขก ตำบลดอนโพทอง อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ในวันที่ หก มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งานทำบุญเพื่ออุทิศแด่สมาชิกสตรีผู้วายชน เนื่องในวันสตรีสากล วันที่ แปด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดถ้ำสุทาวาส ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยได้รับเกียรติจากอดีตผู้อำนวยการพูนจิตสุคนทปฏิภาค วิทยาลัยการอาชีพเพชรบุรี อาจารย์กัลยาณีไกรศรีประสิทธิ์ อดีตอาจารย์วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรี สองวิทยากร ผู้สอนการทำต่างหู สร้อยคอ และสร้อยข้อมือ ในทุกตำบลที่มีการประชุมสัญจร และมีการออกเยี่ยมสตรีผู้ยากไร้อีกด้วย เริ่มการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่หนึ่ง ณ ตำบลสวนแตง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกเยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางศรีไพรโพสีทอง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบสี่ทับสาม หมู่ที่ เจ็ด ไม่มีรายได้ ป่วยเป็นอัมพาต เป็นโรคเบาหวาน จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางสาวแหวนหนอนไหม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบสาม หมู่ที่ เก้า โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่สอง ณ ตำบลทับตีเหล็ก เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางนวลทองอ่อน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ที่สอง จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางสาวทองเจือเผือกมอน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่ง เป็นผู้สูงอายุ ไม่มีรายได้ อยู่ตัวคนเดียว เก็บผักเล็กๆน้อยๆขาย ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่สาม ณ ตำบลไผ่ขวาง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางสาวบังออนเพ่งคล้าย อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ที่หนึ่ง จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางแตงอ่อนชาวสกุล หรือป้าตุ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หมู่ที่สาม ตำบลไผ่ขวาง มีฐานะยากจน ป่วยติดเตียงมาสองปี ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่สี่ ณ ตำบลดอนกำยาน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางสาวชลอศรีสุข อาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ที่สาม เป็นผู้ยากไร้ ไม่ได้ประกอบอาชีพ ตาบอด ยากจน อาศัยอยู่กับน้องชายสติไม่ดี จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางสาวสาลี่เกตคง อาศัยอยู่บ้านเลขที่สอง หมู่ที่แปด เป็นผู้ยากไร้ ไม่มีรายได้ สูงอายุ อยู่คนเดียว โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่ห้า ณ ตำบลดอนตาล เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางสาวประมวลจรูน อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง หมู่ที่สาม พิการ ตาบอด ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางสาวจารุวรรณทิมใจทัศน์ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่ง ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่หก ณ ตำบลสระแก้ว ท่าเสด็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมือง ออกเยี่ยมสตรีผู้ยากไร้ คือนางสาววารีแก้วพรายงาม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับแปด หมู่ที่หก ซึ่งป่วยไม่มีรายได้ โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่เจ็ด ณ ตำบลท่ารหัส เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางสาวม่วยกี โผพ่วงพันธ์ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ที่สี่ เป็นผู้สูงอายุไม่มีอาชีพ จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางสุทินหล่ำสุวรรณ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ที่หนึ่ง เป็นผู้สูงอายุไม่มีอาชีพ โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่แปด ณ ตำบลดอนโพทอง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางจำเนียน โพสุพิทักษ์วงศ์ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ที่ สาม เป็นผู้สูงอายุ อยู่คนเดียว บ้านเป็นเพิงเล็กๆ ไม่แน่นหนา พออาศัยไปวันๆ จากนั้นเดินทางไปเยี่ยมผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางจำนงพันแตง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่ที่สาม เป็นผู้สูงอายุ ป่วยติดเตียง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มีหลานสาวดูแล โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่ เก้า ณ ตำบลบางกุ้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางทึม บริบูรณ์มี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ เป็นผู้สูงอายุไม่มีรายได้จากนั้นเดินทางต่อไปเยี่ยมสตรีผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางมะปรางม่วงพันสิงห์ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ทับสอง หมู่ที่สอง เป็นผู้สูงอายุไม่มีรายได้ โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่สิบ ณ ตำบลโพพระยา เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เยี่ยมผู้ยากไร้คนแรก คือนางศรีนวล ปิ่นสกุล อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่ที่ห้า ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ซีกเดียว ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ลูกสาวอยู่ในวัยเรียน สามีต้องดูแล ไม่สามารถออกไปรับจ้างหาเงินได้ จากนั้นเดินทางต่อไปเยี่ยมสตรีผู้ยากไร้คนที่สอง คือนางปราณีน้อมแสงธรรม อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสองทับสาม หมู่ที่สอง เป็นโรคมะเร็งลำไส้และที่ปอด อยู่คนเดียว อาศัยบ้านหลานอยู่ และอาศัยหลานซื้ออาหารมาให้ โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์ของปั๊มน้ำมัน ถาวรออยล์ สุพรรณบุรี เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ประธานสตรีตำบลและหมู่บ้าน ออกเดินทางเยี่ยมสตรีผู้ยากไร้ นางนวลจันทร์เล็กสมบูรณ์ ประกอบอาชีพค้าขาย อาศัยอยู่ที่บ้านหัวเกาะ หมู่ที่สาม จากนั้นเดินทางไปยังบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบแปดทับสอง หมู่ที่ห้า เป็นบ้านของนางสมหมาย มีวง รับจ้างทั่วไป ต้องดูแลสามีคือคุณสลาชัยแก้วสว่าง ซึ่งประสบอุบัติเหตุรถยนต์มาประมาณ สิบ ปี มีบุตรด้วยกัน สาม คน โครงการประชุมสัญจรและเยี่ยมผู้ยากไร้ครั้งที่ สิบสอง ณ ศูนย์เรียนรู้บ้านดอนแจง หมู่ที่ แปด ตำบลศาลาขาว วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณอุศนี โคสิตสกุล ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมือง กล่าวพูดคุยแนะนำโครงการเสริมอาชีพ กำนันปราณี บุญศรีวงศ์ กล่าวต้อนรับและแนะนำประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลทั้ง สิบ หมู่ จากนั้นวิทยากรสอนการทำลูกปัดทำจากกระดาษหนังสือนิตยสาร ต่อยอดจากวัสดุเหลือใช้จากครัวเรือน สามารถพัฒนาจนเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ออกเยี่ยมสตรีผู้ยากไร้คนแรก คือนางปลูกกล่ำพบุตร อายุ แปดสิบสี่ ปี หมู่ที่ สาม เป็นสมาชิกสตรี ไปต่อกันที่บ้านนางเตียบ พชวงศ์ อายุ เก้าสิบ ปี เป็นสตรีผู้ยากไร้ อยู่หมู่ที่ สิบ มีลูกสะใภ้เป็นผู้ดูแล คือคุณจำเนียง พชวงศ์ เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โครงการภาษีใกล้ตัวที่ควรรู้และรู้เรื่องอันตรายจากสารเคมี สาม ชนิด ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมอเนกประสงค์ของปั๊มน้ำมัน ถาวรออยล์ สุพรรณบุรี จัดโดยพัฒนาบทบาทสตรีตำบลสนามชัย เริ่มการประชุมด้วยคุณมนทาจำปาเงิน เจ้าของสถานที่กล่าวต้อนรับ คุณอุศนี โคสิตสกุล ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมือง กล่าวเปิดการอบรมในหัวข้อเรื่อง รู้เรื่องอันตรายจากสารเคมี สาม ชนิด วิทยากรบรรยายนำโดย นายหนึ่งแก่น บุญรอด และผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีประสบการณ์อีกหลายท่าน รอบบ่ายมีการอบรมในหัวข้อ ภาษีใกล้ตัวที่ควรรู้ วิทยากรบรรยาย โดยนางสาวธัญรัตน์ทวนทอง ในวันนี้มีสมาชิกสตรีตำบลสนามชัย เข้ารับการอบรมจำนวน หกสิบ ท่าน การฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ โดยครั้งนี้มีวิชาการทำผลิตภัณฑ์ การทำตะกร้าจากเชือกป่าน วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สถานตรวจสภาพรถยนต์ดวงดาว ตำบลท่ารหัส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี โครงการอบรม สตรีไทยยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดภูเขาดิน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี การเดินทางศึกษาดูงานในโครงการม่วนซื่นโฮแซล ณ ภูเรือเชียงคาน จังหวัดเลย ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีตัวแทนของสตรีแม่บ้านตำบลและหมู่บ้าน เพื่อเป็นการขอบคุณที่ร่วมทำงานขับเคลื่อนองค์กรสตรีตลอดปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มสตรีตำบลท่ารหัส ร่วมกันอบรมธรรม ถุงใส่แก้วเยติ ถักด้วยเชือกร่ม โดยมีอาจารย์สิริกร พันจบสิงห์ ซึ่งเป็นสตรีแม่บ้านที่ได้เรียนรู้อาชีพมาจากกศน.จังหวัดสุพรรณบุรี ฝึกและทำจนชำนาญ จึงกลับมาสอนให้กับกลุ่มสตรีตำบลท่ารหัสโดยทำหลักสูตร สี่สิบ ชั่วโมง เพื่อเป็นทางเลือกอาชีพเสริม โดยมีสมาชิกเข้าเรียนจำนวน สามสิบ คน
หากมีข้อสงสัยหรือชี้แนะโปรดติดต่อมาที่ประธานสตรีตำบลหรือประธานสตรีหมู่บ้าน ทางคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีต้องขอขอบคุณพี่น้องสตรีและผู้สนับสนุนกิจการสตรี ขอขอบคุณค่ะ
การทำงานขับเคลื่อนองค์กรสตรีจำเป็นจะต้องมีผู้เสียสละและทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นจำนวนมาก ต้องขอขอบคุณคณะทำงานทั้งหลายทุกท่าน รวมถึงสมาชิกสตรีที่มีความเข้าใจ และร่วมกิจกรรมต่างๆ ของทางคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี หลายปีที่ผ่านมาพวกเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ขอให้สมาชิกสตรีและคณะทำงานทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยต่างๆด้วยเทอญ